สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเทคนิคการบำรุงรักษาต้นส้มโอกันนะครับ ต้นส้มโอก่อนที่จะออกดอกในช่วงปลายปี เราจะมีวิธีการบำรุงรักษาอย่างไรบ้าง เพื่อทำให้ต้นสมบูรณ์และพร้อมที่จะออกดอกติดลูกให้เรามารับชมกันได้เลยครับ ตอนนี้ใต้ต้นส้มโอของเราก็รกพอสมควรนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราได้ใช้พวกเศษวัชพืช แล้วก็ใบไม้ต่างๆ มาคลุมไว้ วัชพืชที่ขึ้นก็จะเป็นพวกไม้ร่มรากไม่ลึก สามารถกำจัดโดยการถอนออกได้โดยง่าย ซึ่งเราก็จะใช้วิธีการถอนออก จากนั้นเราจะใช้น้ำหมักที่เราหมักเองประมาณ 1 ปี เอามาผสมน้ำในอัตราส่วนประมาณ 1 ต่อ 5 แล้วก็ราดรดบริเวณรอบๆโคนต้นส้มโอ สำหรับน้ำหมักนี้ผมทดลองทำเป็นปีแรกนะครับ จะได้ผลหรือไม่เดี๋ยวดูกัน ต่อจากนั้นก็จะเติมโดโลไมต์ที่ได้มาจากกรมพัฒนาที่ดิน โดยการโรยไปรอบๆโคนต้น เพื่อปรับค่า pH แล้วก็เพิ่มสารอาหารไปในตัว และสุดท้ายเราก็จะหาเศษวัชพืชมาคลุมไว้ที่ใต้โคนต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วเราประสบความสำเร็จในการบังคับส้มโอให้ออกดอกนะครับ แต่ว่าไม่ติดลูก เราได้ลูกแค่ 3 ลูก เอามาทดลองชิมดูแล้วก็อร่อยดีครับสำหรับปีนี้ก็มีความตั้งใจอย่างมากเลยที่จะทำให้ส้มโอสามารถที่จะติดลูกให้กับเรานะครับ นี่คือต้นส้มโอที่เราได้ดูแลเรียบร้อยแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรมือใหม่ครับผม สวัสดีครับ